I know you told your friend you're not okay.
ที่บ้านครอบครัวรันทาวา ฮาลีนบอกให้เอกัมแต่งงานใหม่กับเธออีกครั้ง เขาเป็นสามีเธอ เธอไม่อยากเป็นเหมือนคนแปลกหน้าสำหรับเขา เอกัมบอกฮาลีนว่าเขาไม่เข้าใจในสิ่งที่เธอพูด ฮาลีนบอกว่าพวกเขาจะแต่งงานใหม่กันอีกครั้ง อาเลียบอกให้เอกัมทำพิธีแต่งงานและฮาลีนก็มีชุดใหม่มาให้เขาด้วย เอกัมบอกเธอว่าพวกเขาจะแต่งงานกันในภายหลัง เพราะสุขภาพของเธอยังไม่แข็งแรง เรนุกากับสาธิตพยายามพูดเพื่อชะลอการแต่งงานออกไป ฮาลีนบอกเธอแค่ต้องการพรจากทุกคนและหยิบถาดใส่กลีบดอกไม้แจกจ่ายให้ทุกคน ฮาลีนบอกให้เนมัตอวยพรให้เธอกับเอกัมด้วย เธอบอกเอกัมว่ามันสำคัญที่จะต้องทำแบบนี้ เพราะเธอรอดชีวิตกลับมา เธอต้องการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ของพวกเขาอีกครั้ง เธอบอกให้เขารีบไปเปลี่ยนชุด เอกัมก็ยังคงยืนนิ่งเงียบ ฮาลีนกับอาเลียพาเอกัมกับไทเกอร์เดินจากไป นิมโมบอกทุกคนว่าพวกเขาจะต้องคุยกับฮาลีน เรนุกาบอกนิมโมว่าพวกเขาจะบอกฮาลีนได้อย่างไรว่าเอกัมกับเนมัตแต่งงานกันแล้ว นิมโมบอกเธอจะไปคุยกับฮาลีนเอง เพราะเธอไม่อยากจะให้เกิดเรื่องไม่ดีกับเนมัตอีก เนมัตบอกว่าจะไม่มีใครไปคุยกับฮาลีนทั้งนั้น เพราะฮาลีนไม่สบาย ถ้าพวกเขาบอกความจริงกับฮาลีน สุขภาพของฮาลีนก็จะย่ำแย่ ฮาลีนเป็นภรรยาของเอกัม เมื่อเธอกลับมาแล้ว การแต่งงานของตัวเธอกับเอกัมก็ไม่มีความหมายอะไรแล้วในตอนนี้ พวกเขาต้องทำแบบนี้เพื่ออาเลียต่อมาเอกัมกับฮาลีนกลับมาที่ห้องโถงในชุดแต่งงาน ฮาลีนบอกให้เนมัตเป็นคนผูกผ้าให้เธอกับเอกัม จากนั้นเธอกับเอกัมก็นั่งตรงหน้ากองไฟสำหรับทำพิธีแต่งงาน เนมัตผูกผ้าให้ทั้งสองและนึกถึงตอนที่เธอกับเอกัมทำพิธีแต่งงานด้วยกัน นักบวชจะมอบดอกไม้ให้เอกัม เอกัมไม่ยอมรับ มองหน้าฮาลีน เขาลุกขึ้นยืนบอกเขาไม่สามารถทำพิธีแต่งงานนี้ได้ ฮาลีนถามเอกัมว่าเขารู้สึกไม่สบายหรือเปล่า เอกัมบอกเขาสบายดี ฮาลีนบอกว่าถ้าเขามีปัญหาอะไรก็ให้บอกเธอ เพราะพวกเขาเป็นสามีภรรยากัน เอกัมหันไปมองเนมัต ฮาลีนถามเนมัตว่าเธอกับเอกัมเป็นสามีภรรยากันแล้วใช่ไหม เนมัตอ้ำอึ้งจู่ๆฮาลีนก็หัวเราะบอกว่าทุกคนเป็นนักแสดงที่เก่งมากแต่เนมัตกับเอกัมแสดงเก่งที่สุดเธอบอกเอกัมว่าเธอรู้เรื่องเขาที่แต่งงานกับเนมัตแล้วให้เขากล้าที่จะพูดความจริงออกมาถ้าเขาสามารถจะหักหลังเธอได้ฮาลีนต่อว่าทุกคนบอกว่าทุกคนคิดว่าเธอเป็นคนโกหกหลอกลวงและทรยศเหมือนจัสมินเอกัมเคยให้สัญญากับเธอว่าเขาจะไม่หักหลังเธออีกเธอก็เชื่อใจเขาแต่วันนี้เขากลับหักหลังเธอทุกคนก็คิดว่าตัวเธอเป็นคนผิดเพียงเพราะว่าเธอต้องการสามีกับลูกกลับคืนมาเอกัมกับเนมัตหักหลังเธอแล้วเธอจะเป็นคนผิดได้อย่างไรอะไรที่ไม่ใช่ของของเธอเธอก็จะไม่ทำให้มันเป็นของเธอฮาลีนก็พาเนมัตมายืนคู่กับเอกัมบอกว่าทั้งสองถูกสร้างมาเพื่อกันและกันดังนั้นเธอจะทำในสิ่งที่พวกเขาต้องการเธอบอกให้พวกเขาเชื่อใจเธอว่าเธอทำแบบนี้จากใจจริงเธอประสานมือของเอกัมกับเนมัตเข้าด้วยกันบอกให้ทั้งสองนั่งลงเพื่อทำพิธีแต่งงานเธอบอกให้อาเลียเรียกเนมัตว่าแม่นับจากนี้เนมัตกอดอาเลียไว้ขณะที่สาธิตกอดฮาลีนฮาลีนบอกให้ทุกคนอวยพรให้เอกัมกับเนมัตตัวเธอคิดว่าเอกัมเนมัตและอาเลียรวมกันเป็นหนึ่งเดียวแต่เธอนั้นถูกทิ้งให้อยู่ตามลำพังเธอจะใช้อาเลียเป็นเครื่องมือทำร้ายเนมัตกับเอกัมเหมือนที่ทั้งสองทำร้ายจิตใจของเธอ เพลิงรักสามหัวใจต้นฉบับตอนที่764ต่อมาฮาลีนมาพบพวกนักเลงว่าจ้างให้พวกเขาทำงานให้เธอ เธอขู่ให้พวกเขาอย่าทำอะไรผิดพลาดไม่อย่างนั้นจัสมินจะจัดการพวกเขา พวกนักเลงบอกว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ต้องการที่ในห้องอาเลียเล่าให้เนมัตฟังว่าพรุ่งนี้ที่โรงเรียนจะมีการแสดงครูให้เธอแสดงเป็นลิงเธอบอกให้เนมัตไปดูเธอทำการแสดงให้ตรงเวลาเนมัตบอกว่าเธอจะไปก่อนเวลาอาเลียถามเนมัตว่าฮาลีนจะไปด้วยหรือไม่เนมัตบอกฮาลีนจะต้องไปอย่างแน่นอนเธอบอกให้อาเลียกับไทเกอร์ไปนอนต่อมาฮาลีนแอบเข้ามาในห้องเอกัมขโมยเอกสารกับหนังสือเดินทางมาจากตู้เอกัมได้ยินเสียงจึงตื่นขึ้นเขามองไปรอบๆห้องแต่ไม่เห็นอะไรจึงได้นอนต่อฮาลีนเห็นเนมัตนอนหลับอยู่เธอคิดว่าเธอเกลียดเนมัตที่สุดเพราะเนมัตแย่งเอกัมกับอาเลียไปจากเธอ เธอหยิบหน้ากากลิงของอาเลียออกมาจากห้องคิดว่าหลังจากนี้อาเลียจะต้องเชื่อฟังเธอ วันต่อมาทุกคนก็ตามหาหน้ากากลิงของอาเลียอาเลียให้เนมัตรีบหาให้เจอไม่อย่างนั้นเธอจะไปโรงเรียนสายฮาลีนก็แอบยิ้มเยาะเนมัตขอโทษอาเลียบอกว่าเธอกำลังหาหน้ากากอยู่เชอรี่ตำหนิเนมัตที่ไม่มีความรับผิดชอบเนมัตบอกเธอจะหามันให้เจอฮาลีนมาบอกอาเลียว่าเธอมีวิธีแก้ปัญหาแล้วเธอบอกให้เนมัตไม่ต้องกังวลพวกเขาจะแต่งหน้าให้อาเลียแทนการใส่หน้ากากเนมัตก็เห็นด้วยรีบไปเอาสีแต่งหน้ามาให้ฮาลีนฮาลีนบอกให้เนมัตกับเชอรี่พาเด็กๆไปกินอาหารก่อนเนมัตกับเชอรี่พาอาเลียกับไทเกอร์ไปที่โต๊ะอาหารฮาลีนแอบเติมสารเคมีบางอย่างลงไปที่สีแต่งหน้าและคิดว่าอาเลียจะต้องทนความเจ็บปวดเพื่อทำให้เนมัตดูแย่ในสายตาคนอื่นจากนั้นเธอก็ซ่อนขวดสารเคมีไว้ใต้หมอนที่โซฟาต่อมาเนมัตใช้สีแต่งหน้าให้อาเลียเนมัตบอกให้เชอรี่ไปดูการแสดงของเด็กๆด้วยแต่เชอรี่บอกเธอไปไม่ได้เพราะว่าเธอเจ็บเท้าเนมัตบอกเธอจะไปกับฮาลีนและเอกัมเองฮาลีนก็แอบโทรถามพวกนักเลงเกี่ยวกับการเตรียมการของพวกเขาต่อมาที่โรงเรียนอาเลียนั่งอยู่ที่ห้องด้านข้างเวทีเพื่อจะรอทำการแสดงและมีอาการคันไปทั่วตัวครูก็โทรบอกเนมัตกับเอกัมว่าอาเลียมีอาการแพ้และร้องหาพวกเขาเอกัมกับเนมัตรีบออกมาจากบ้านในขณะเดียวกันพวกนักเลงก็มาที่โรงเรียนเด็กผู้ชายชื่ออามันที่แต่งตัวเป็นเสือมาแกล้งอาเลียอาเลียบอกอามันว่าพ่อของเธอจะไม่ปล่อยเขาไว้เพราะพ่อของเธอนั้นเป็นสุดยอดตำรวจอีกด้านหนึ่งซูคีพ่อของอามันโต้เถียงกับรปภ.อยู่หน้าประตูห้องครูคนหนึ่งบอกซูคีว่าผู้ปกครองไม่ได้รับอนุญาตให้เข้ามาที่ด้านหลังเวทีซูคีบอกว่าเอกัมกับภรรยายังเข้าไปได้เลยและตัวเขาก็เป็นนักธุรกิจที่มีชื่อเสียง ที่ห้องด้านหลังเวทีอาเลียกับอามันทะเลาะกันเอกัมเนมัตและฮาลีนมาที่นั่นเอกัมก็ตำหนิอามันที่แกล้งอาเลียซูคีมาบอกเอกัมว่าพวกเขาเป็นแค่เด็กเอกัมต่อว่าซูคีและเดินจากไป ฮาลีนบอกครูว่าอาเลียคงจะแพ้สีแต่งหน้าเนมัตบอกครูว่าหน้ากากลิงของอาเลียหายไปพวกเขาจึงใช้สีแต่งหน้าให้อาเลียอาเลียบอกเนมัตว่าเธออยากจะกลับบ้านเดี๋ยวนี้ครูบอกว่าอาเลียเป็นตัวละครหลักในการแสดงด้วยเนมัตบอกครูว่าเธอขอเวลา5 นาทีในขณะที่อีกด้านหนึ่งพวกนักเลงเข้ามาในอาคารเรียนได้สำเร็จและแต่งตัวด้วยชุดสัตว์ป่าพร้อมทั้งใส่หน้ากากฝ่ายเนมัตก็ล้างสีที่หน้าของอาเลียออกอวยพรให้อาเลียทำการแสดงให้ดีต่อมาอาเลียกับเพื่อนๆกำลังทำการแสดงละครอยู่บนเวทีในห้องประชุมเนมัตเห็นอาเลียใส่หน้ากากลิงก็สงสัยฮาลีนบอกเนมัตว่าเธอไปหาหน้ากากมาให้อาเลียจนได้พวกนักเลงก็ทำร้ายรปภ.และดับไฟในห้องประชุมเด็กๆต่างก็ส่งเสียงเรียกพ่อแม่ตัวเองด้วยความหวาดกลัวเอกัมก็ออกไปตรวจสอบเนมัตพยายามมองหาอาเลียในความมืดฮาลีนบอกให้เนมัตรอให้ไฟกลับมาสว่างก่อนฝ่ายพวกนักเลงเข้ามาลักพาตัวอาเลียไปจากที่นั่นครูคนหนึ่งบอกให้พวกผู้ปกครองนั่งอยู่กับที่ทันใดไฟก็สว่างขึ้นครูบอกให้เด็กๆเริ่มทำการแสดงต่อพบว่ามีเด็กหลายคนหายตัวไปเอกัมกลับมาที่ห้องประชุมเขากับเนมัตพบว่าอาเลียหายตัวไปเนมัตถามไทเกอร์ว่าอาเลียหายไปไหนไทเกอร์บอกเขาไม่เห็นอาเลียเช่นกันในขณะที่พวกนักเลงมองดูเหตุการณ์ในห้องประชุมจากจอภาพในห้องห้องหนึ่งได้ยิงปืนใส่ไมโครโฟนทุกคนในห้องประชุมได้ยินเสียงปืนก็ตกใจนักเลงคนหนึ่งประกาศผ่านไมโครโฟนว่าตอนนี้เด็กๆตกเป็นตัวประกันของพวกเขาแล้วอย่าได้มีใครตุกติกไม่อย่างนั้นเด็กๆจะไม่รอด
As you fade away. As you fade away.